ปั้มแต่ง ปั้มแต่ง เราควันบ่ต้องห่วง จูนปั๊มมาเนาะ ปั้มแต่งครับ ดอกยางใส่หน้า 7 เด้อ แดง เออ แน่นอนเลย ควันปุ๊บมา ปั้มแต่งเนาะ 10 แรงครับ แต่ว่าจูนปั๊มมาพุ่นนะ อู้ ควัน รีแมปมาเนาะ ปานตุ่มไห้วะ ครับ อย่างอ่อนเลยปาน มาแต่บ่ได้น้อย มาแต่บ่ได้น่ะ พอเนาะ ให้น้ำดันบ่ ไล่เบาเรียบร้อยครับ จูนปั๊มมา โมเลหน้า 7 นะครับ แรงไงครับ โมเลหน้า 7 ยาง 7 ขอบ 14 ยางหน้า 7 ขอบ 14 ครับ ข้างหลัง 600 ขอบ 14 ปั๊มแต่งครับอันนี้ โอ้ ควันไง ประกายควัน ควัน โอ้ พอไปไปเตี้ย ถ้าอ้วนกับพอเนาะ มาแล้วครับ 12 แรงแล้วนะ ทีเด็ดภูธร สุดยอด ทีเด็ดภูธรครับ ปั้มแต่งไปแล้วคันหนึ่ง จากไรเนี่ย จากไรเนี่ย 40 บาทตัว 40 ไร่ ปั้มแต่ง พูดอ่ะการเข้าเกียร์ ควันมามีนะครับรถ เครื่องใหม่ พูดอ่ะโชว์โชว์โชว์ <laughs> แน่นอนนี่เหลือ
รู้อะไรนะ
เบอร์25นี่
ไม่แล้วหรอ
ใกล้แล้วอะไรวะสโลนิ่งเนี่ยนอนเนาะ ช่วงสั้นครับตัดแหนออก ไม่มีบ่อนั่งนะคัน เพราะว่าคนเข้าไปเต็มพอดีนะ
ออกกำลังกายทุกมื้อนะ
ฮะ
ออกกำลังกายทุกมื้อ
ออกกำลังกายเมื่อได้ยกนะครับ เครื่องแน่นดีครับ อ้นไฟตาติดป่ะ ติดเจ้าเด้ โอ้แน่นอนเลย ไฟตายังมีเนาะรถไฟตารถใหม่
ฮะ หมดแล้วเนี่ย นะ ไม่เหรอกำลัง
มา10 ตันนะไป เบรก3ทางครับ เสื่อมคันอีกความ กัน ว่ามันบรรทุกหนักนะคันนี้ ใส่หลายเนาะรถแรง
มาลงไปยังใส่แบงร้อยรุ่นเก่าเท่าถามหัว
คุณปูครับ F17 6 ล้อครับ เป็น โค้งเสือเกียร์เนี่ยเป็น NC 131นะครับ NC 131มาดัดแปลงเอาครับ เต็มพอดี